บรรทุกของได้เยอะแข็งแรงผู้หญิงอย่างเราขับได้ง่ายๆสบายมีเดินหน้าถอยหลังเราเนี่ยไปจอดตรงไหนเนี่ยก็มีแต่คนสนใจทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น สวัสดีค่ะชื่อนางสาวศศิธรสุวรรณชาตินะคะ อยากจะทำเหมือนแบบชาไข่มุก พวกน้ำชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปดูว่าเราจะใช้รถแบบไหน ถ้าอย่างอย่างเป็นซาเล้งนะคะมันก็จะหน่วงข้างเดียวเพราะว่าถ้าเกิดเราตั้งมาไม่ดีมันก็จะหน่วงข้างนึงค่ะแต่ถ้าเกิดเป็น สามล้อแชมป์นะคะมันจะแบบสบายแล้วก็บรรทุกของได้เยอะขนของขึ้นขนของลงมันก็สบายกว่าแต่ก่อนสำหรับคนที่สนใจนะคะจะซื้อสามล้อแชมป์นะคะตัดสินใจซื้อได้เลยค่ะทำให้เราแบบมีอาชีพมีรายได้เสริมเนี่ยเพิ่มขึ้นแข็งแรงสะดวกสบายเราด้วยค่ะมีเดินหน้าถอยหลัง สามล้อแชมป์นะคะผู้หญิงอย่างเราตัวเล็กๆเนี่ยขับได้ง่ายๆสบายค่ะเข้าซอกเข้าซอยเนี่ยก็ง่ายค่ะตลาดที่มีพื้นที่กระทัดรัดนะคะรถสามล้อของเราเนี่ยสามารถจอดได้สบายมากเลยค่ะ รถสามล้อแชมป์ของเราเนี่ยไปจอดตรงไหนเนี่ยก็มีแต่คนสนใจทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นแชมป์เยี่ยม
กดติดตามแล้วอย่าลืมกดระฆังแจ้งเตือน จะได้ชมวิดีโอใหม่ก่อนใครนะครับ
เคล็ดลับพารวย